สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะสำหรับคลิปนี้แอดก็จะมาแนะนำวิธีการเช็คมือถือยี่ห้อซัมซุงว่าเป็นของแท้หรือเปล่านะคะ ก่อนอื่นแอดขอบอกกับเพื่อนๆก่อนว่าแอดเองไม่ได้เป็นพรีเซนเตอร์ให้กับทางซัมซุงแต่อย่างใดนะคะ เพียงแต่ว่าแอดได้รู้จักวิธีการเช็คนี้จากพี่ที่รู้จักท่านหนึ่งให้มาค่ะ ตัวแอดเองก็ลองเช็คดูแล้วนะคะ แอดจึงอยากนำมาแนะนำและแบ่งปันให้กับเพื่อนๆกันค่ะ แอดก็อยากจะแนะนำเพื่อนๆนิดนึงนะคะว่าเวลาจะเลือกซื้อมือถือ ควรจะเลือกซื้อร้านค้าที่น่าเชื่อถือนะคะ เราจะได้ของแท้มาและจะได้ไม่เสียดายเงินนะเดี๋ยวมาดูวิธีการเช็คมือถือยี่ห้อซัมซุงกันนะคะ ว่าเป็นของแท้หรือเปล่า มีด้วยกันทั้งหมด 2 แบบนะคะ แบบแรกนะคะ เป็นการเช็คเวอร์ชั่นหรือรุ่นของเครื่องนี้นะคะ คือเครื่องที่เราใช้อยู่ค่ะ ก็มาทำตามแอดกันได้เลยนะคะ กดดอกจันสี่เหลี่ยม 1 2 3 4 สี่เหลี่ยม เมื่อเรากดรหัสนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ระบบเครื่องก็จะนำมาสู่หน้านี้โดยอัตโนมัติ เพื่อนๆจะเห็นเวอร์ชันอยู่บนสุดใช่ไหมคะ เนี่ยแหละค่ะ คือรุ่นที่เราใช้อยู่ บรรทัดสุดท้ายจะเป็นโมเดล จะบอกตัวรุ่นที่เราใช้อยู่ปัจจุบันว่ายี่ห้ออะไรรุ่นอะไร เนี่ยค่ะ ก็จะเป็น Samsung A12 ตัวนี้ที่แอดใช้อยู่ก็เป็น A12 นะคะ อันนี้คือรุ่นของมือถือเป็นเวอร์ชั่นของมันทั้งหมดนะคะ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ ส่วน 3 ตัวบนน่าจะเป็นรหัสภายในเครื่องเขาอะค่ะ แอดก็ไม่ได้รู้ละเอียดนะคะ เพียงแต่ว่าหากเราเช็คแล้วเจอแบบนี้ถือว่าของแท้ ถ้าเช็คแล้วไม่เจอหน้าตาประมาณนี้เลย หรือโล่งว่างเปล่าเนี่ย ให้สันนิษฐานก่อนเลยค่ะว่าไม่ใช่ของแท้นะคะ อันนี้คือวิธีแรกนะคะ เรามาดูวิธีที่ 2 กันต่อค่ะ แบบที่ 2 นะคะ กดดอกจันสี่เหลี่ยม 0 ดอกจันสี่เหลี่ยม ระบบก็จะมาสู่หน้านี้นะคะ วิธีนี้คือการเช็คระบบเซ็นเซอร์ หรือแผงวงจรที่อยู่ในตัวเครื่องค่ะ ก็หน้าตาประมาณนี้เลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆเจอแบบนี้ก็คืออุ่นใจมั่นใจแล้วว่าคือมันก็ของแท้แน่นอนนะคะ เราเข้าไปจิ้มดูได้นะคะ เดี๋ยวแอดจะจิ้มดูให้เป็นตัวอย่างนะคะ อย่างเช่นอันบนคำว่า red ก็คือสีแดง ก็คือสีที่อยู่ในเครื่องเนี่ยค่ะ สีแดงก็จะเต็มจอเลยใช่ไหมคะ ถ้ามันไม่เต็มจอนะ ก็แสดงว่าระบบเครื่องในนี้มันก็เริ่มมีปัญหาแล้ว ถ้าเต็มจอก็คือว่าเครื่องเรายังใช้การได้ดีอยู่นะคะ ลองดูสีเขียวบ้างค่ะ เต็มจอนะคะ สีน้ำเงิน หรือสีฟ้าก็เต็มจอค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ ลองมาดูข้างล่างนี่คำว่าเวอร์ชันก็เหมือนอันเมื่อกี้เลยค่ะ ลองเข้าไปดู เห็นไหมคะ เหมือนแบบแรกเลยที่เรากดรหัสเข้าไปอะค่ะ เจอแบบนี้ก็คือของแท้แน่นอน เวลาเพื่อนๆจะไปเลือกซื้อมือถือยี่ห้อซัมซุงร้านใดก็ตาม ก่อนจะตัดสินใจซื้อนะคะ ขอทางร้านเช็คก่อนนะคะ เช็ค2แบบที่แอดแนะนำเมื่อกี้นี้นะคะ เพื่อนๆจะได้มือถือที่เป็นของแท้นะคะ เราจะได้ไม่ต้องโดนคนขายเขาหลอกขายนะ พยายามเลือกซื้อร้านที่น่าเชื่อถือด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ หากชอบก็ฝากกดไลค์ให้กันและกันด้วยนะ ถ้าใครอยากจะแชร์ก็ส่งต่อให้คนรู้จัก ให้เพื่อนๆญาติพี่น้องกันอีกทีหนึ่งได้นะคะ เขาจะได้รู้วิธีการเช็ควิธีการเช็คมือถือซัมซุงอย่างถูกต้องค่ะว่าเป็นของแท้หรือเปล่า ลองดูนะคะ ก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะคะ หากแอดมีคลิปดีๆ คลิปใหม่ๆ หรือมีเคล็ดลับอะไรดีๆ มาแนะนำให้เพื่อนๆ ก็จะได้ไม่พลาดการรับชมนะคะ ขอบคุณทุกท่านทุกคนมากๆนะคะที่เข้ามาติดตาม นอกจากแอดจะวางแนวทางด้านหวยแล้ว แอดก็อาจจะมีวิธีอะไรดีๆ เคล็ดลับดีๆ มาให้เพื่อนๆ ได้รับชมกันอีกนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ และพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ